วิกฤตนี้ผมว่ามันเป็นวิกฤตที่ทุกคนจะต้องร่วมมือกันผมก็ให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยขายฟรีหลังจากที่ไม่จำเป็นจะต้องมาเสียค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าเช่าทำอาหารจากปกติ40 บาท 45 บาทเนี่ยให้เหลือแค่25 บาทได้ถ้าพ่อค้าแม่ค้าอยู่ไม่ได้เนี่ยตัวเราเองเราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน ครับผมนายเก่งกาจ คุปคลาพิญโยนะครับทำตลาดชื่อโครงการเสนีย์ฟู้ดมาร์เก็ตครับอยู่ตรงข้ามซีคอนบางแคครับผม วิกฤตนี้ผมว่ามันเป็นวิกฤตที่ทุกคนจะต้องร่วมมือกันหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้มาหลายเดือนแล้วเนี่ยทุกอย่างมันเริ่มไปในทิศทางที่ดีแล้วทุกๆคนตระหนักได้แล้วว่าเราควรจะทำอะไรเรามีหน้าที่แบบไหนทุกคนมีปัญหาไม่เหมือนกันตัวผมเองผมมาทำตลาดเนี่ยผมก็เจอปัญหาในระดับหนึ่งแม่ค้าผมก็เจอปัญหาในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเรามีใจที่เราจะสู้กับมันเนี่ยผมเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยปรับตัวได้การปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดเนี่ยมันก็ควรจะทำไปอย่างต่อเนื่องสักประมาณสักถึงสิ้นปีอ่ะผมว่ามันไม่เสียหายที่เราจะทำแล้วโรคพวกเนี้ยมันจะหายไปแล้วมันก็จะผ่านพ้นไปด้วยกันครับ ก็มาคุยกับพ่อค้าแม่ค้าว่าในลักษณะที่เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้จะทำยังไงผมก็เลยเรียกพ่อค้าแม่ค้ามาคุยว่าเงิน2อย่างที่เราทำได้ก็คือ1ในเรื่องของผู้ประกอบการก็คือตัวผมเนี่ยผมก็ให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยขายฟรีเพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ขอร้องให้พ่อค้าแม่ค้าทำเนี่ยก็คือเราต้องคืนสู่ชุมชนด้วยเพราะจริงๆตลาดผมเนี่ยมันถือว่าเป็นตลาดชุมชนนะครับก็เกิดจากคนรอบบริเวณเราเนี่ยในรัศมี 1-5 กิโลเมตรนี่แหละ วิกฤตในครั้งนี้ผมมองว่ามันไปจนถึงสิ้นปีคนไม่สามารถกินข้าวในราคา50 บาท100ได้ตลอดเพราะนั้นสิ่งที่เราช่วยคืนให้กับชุมชนแถวๆละแวกตลาดเรานี่แหละข้อที่1คือแม่ค้าก็ขายของได้ก็ทำมาในกล่องละ25 บาทไม่ได้ลดปริมาณนะฮะเพียงแต่ว่าทำมาเนี่ยเพราะว่าเราแอบสอบให้ข้อที่2คือลูกค้าชุมชนเราเนี่ยสามารถซื้อกินได้เนี่ยถ้า3มื้อวันหนึ่งก็ตกแค่75 บาทถ้าพ่อค้าแม่ค้าอยู่ไม่ได้เนี่ยตัวเราเองเราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันก็ต้องพยุงกันไปหลังจากที่ไม่จำเป็นจะต้องมาเสียค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าเช่าเขาทำอะไรได้เขาก็สามารถที่จะลดต้นทุนของเขาทำอาหารจากปกติ40 บาท 45 บาทเนี่ยให้เหลือแค่25 บาทได้แล้วก็ยังคงมีกำไรบางส่วนแต่อาจจะไม่มากแต่ว่าพออยู่ได้ในแต่ละร้านค้าเนี่ยเราทำนั้นตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือว่าลูกค้าเรานี่แหละที่ถามเราว่าโอ้มีโครงการดีๆอย่างเงี้ยช่วยบริจาคด้วยได้ไหมจริงๆไม่ได้ต้องการจะให้บริจาคมาด้วยเงินเลยเอาของมาก็ได้เอาวัตถุดิบมาก็ได้ให้เปรียบเสมือนที่เนี่ยเป็นครัวกลางทำให้ก็ได้ก็จะมีหลายคนครับบอกว่าไม่มีเวลาเอาเงินมาให้ได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งผมก็บอกว่าก็ทำได้แล้วก็เป็นไอเดียหนึ่งด้วยว่าเงิน1,000เนี่ยถ้าเราซื้อข้าวกล่องแค่25 บาทเนี่ย เราได้เยอะเพราะนั้นพอมีโครงการแบบนี้คนก็บริจาคเข้ามามากครับผมคือไลฟ์สไตล์คนมันเปลี่ยนจากการที่เดินมาซื้อเดินมาทานหรือนั่งทานเนี่ยกลายเป็นการปรับตัวหมดเลยเน้นเป็นระบบ Delivery ที่มันเยอะขึ้น ก็มี2โครงการหลักๆเนี่ยก็คือเราทำข้าวกล่องไปบริจาคให้โรงพยาบาลซึ่งตอนนี้เราบริจาคทั้งที่บำราศนราดูรศิริราชนะฮะแล้วก็ราชพิพัฒน์เราไม่ได้แจกแค่คุณหมอพยาบาลแต่เราแจกให้กับแม่บ้านที่ดูแลเตียงที่ทำความสะอาดเตียงรปภ.หรือว่าคนเข็นเตียงที่อยู่ในโรงพยาบาลนะครับเราก็มีแจกข้าวกล่องให้กับคนที่ตกงานคนที่ไม่มีรายได้เนี่ยทุกวันจันทร์นะฮะเวลาประมาณสัก 5 โมงเย็นๆเนี่ยแหละครับเวลามาเข้ารับบริจาคก่อนเข้าตลาดต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็ภาพที่มันชัดเลยก็คือการที่ยืนเว้นระยะห่างกัน2 เมตรเพื่อป้องกันโรค
ตอนนี้ก็ขายของก็จะลดลงก็ตกลงไปด้วยค่ะแต่ก็จะมีจัด Delivery ส่งของเสนี เองโดยเฉพาะตอนนี้ค่าเช่าตลาดไม่เก็บเลยให้พวกดิฉันขายฟรีค่ะจนถึงโควิดเนี่ยหมดเลย
ยอดตกเยอะแต่ว่าเราก็ต้องสู้กันไปทางตลาดค่าที่ก็ไม่เก็บช่วยเหลือทุกอย่างเอาของออกเราเอาไปขายข้างนอกให้ใจดีมากพวกเราถึงสู้ไม่ยอมหยุดเหมือนกันเราก็ต้องสู้ไปกับเขาร่วมด้วยช่วยกันค่ะแล้วเราขายของให้มั่งแบ่งมั่งแบ่งกันกินแบ่งกันใช้อยากจะขอบคุณในสิ่งที่เขาให้เราทุกสิ่งทุกอย่างน้ำใจที่เขาทำแล้วเขาไม่เคยทิ้งเราเลยขอบคุณมากค่ะคุณบอยคุณจู